โอเค ออกก่อน กล้องนี้นะ
ครับ
ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ คอมเมนต์อยู่ มาไม่เอ่ย
ว่า เหรอ
ว่างโอเค
โอเค
นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตาม Facebook Live นะครับของนวคุณสานะศิลปินนะครับวันนี้เรามาสดกันอยู่ที่ในจุฬานะฮะแล้วก็เพิ่งจบการประชุมกันไปนะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะฮะสำหรับตำแหน่งประธานสภานิสิตของคุณเนติวิทย์
อยู่ ค่ะอยากกินอะไรอ่ะ กินไอ้นี่ไหม ไปกินไอ้นี่ไหมไอ้ไอ้
โชติภัทร์ไพศาลนะครับเป็นว่าที่อยู่เดี๋ยวรอหนึ่งมิถุนายนนะครับจะได้รับอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็คือประชุมก่อนตอนนี้เป็นวาระห้าเก้าอยู่ถามก่อนว่า
ครับ
อืมรู้สึกอย่างไรก่อนความรู้สึกแรกหลังจากที่โหวตยี่สิบเจ็ดเสียงใช่ไหมครับจากสามสิบหกขึ้นมาเป็นประธานสภานิสิตปีการศึกษาหน้าครับ
ผมรู้สึกดีใจมากนะครับที่สสเพื่อนๆ เห็นใจนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องเดินหน้าแล้วนะครับและผมก็บอกในที่ประชุมผมต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีตอนนี้สภานิสิตนักศึกษาทั่วประเทศมีแบบอย่างที่ดีแค่ไหนครับระบบเผด็จการตอนนี้มันครอบงำบ้านครอบงำเมืองอยู่
ฮะ ฮะ ครับ
แล้วทุกคนครับทุกคนอยู่อยู่เป็นครับ
ฮะ
ผมเป็นคนแรกนะครับที่ผมจะอยู่ไม่เป็นในเรื่องนี้คือผมจะต้องเป็นโมเดลที่ดีตอนนี้คนบ้านเมืองของเรานะครับบอกตัวเองเป็นคนดี
อืม อืม
มีศีลธรรมนะครับซื้อบริการอะไรต่ออะไร
ฮะ
เนี่ยคือเราอยู่ในโลกแบบนี้โลกที่คนเนี่ยอวดอ้างตัวเองเคลมตัวเองว่าเป็นคนดีอย่างนี้ผมจะไม่อวดอ้างว่าตัวเองผมเป็นคนดีอะไรทั้งนั้นคอยดูว่าผมทำอะไร ทำอย่างไร
อืม
แล้วประเมินตัดสินผมต้องการแต่ว่าเป้าหมายอุดมคติของผมคือสภานิสิตจุฬาจะต้องเป็นแบบอย่างของสภานิสิตสภาเยาวชนทั่วประเทศเราจะต้องเป็นตัวของตัวเองและประสานกับครูประสานกับอาจารย์นะครับด้วยความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะครับ
อืม อืม ฮะ อืม อืม อ่าฮะแล้วอย่างแรกที่จะทำหลังจากหนึ่งมิถุนาที่จะเริ่มเป็นประธานสภานิสิตอย่างแรกที่จะทำคืออะไรฮะ
ผม อยากจะปฏิรูปการรับน้องนะครับคือผมอยากให้คณะต่างๆเนี่ยมาคุยกันว่าเราน่าจะมีปฏิญญาร่วมกันนะครับว่าการรับน้องเนี่ยเราจะ ลดการใช้ความรุนแรงลงเราจะมีการจำกัดอำนาจการทำความรุนแรงในการรับน้องได้อย่างไรบ้างนะครับรวมถึงการลงพื้นที่ผมก็จะลงพื้นที่ตั้งแต่หลังสอบเป็นต้นไปนะครับในจุฬาว่ามีปัญหาอะไรผมก็จะไปรับฟังตามชมรมต่างๆตาม
อืม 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 ฮะ
นะครับแม้กระทั่งคณาจารย์ต่างๆผมก็ยินดีรับฟังผมไม่ถือตัวเองเป็นปฏิปักษ์หรือว่าเป็น
อืม
เรียกว่าอะไรเป็นแนวร่วมนะครับกับ
ครับ
นะครับกับคนกับใครที่ความคิดเห็นเหมือนกับผมเท่านั้นแต่คนอื่นๆนะครับเราก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับ
อืม ฮะ ครับแล้วความกังวลต้องถามก่อนเลยว่าการที่ตอนจริงๆคุณเนติวิทย์ก็น่าจะน่าจะมีการเผื่อใจไว้พอสมควรการที่เลือกมาอยู่ที่จุฬาก็ต้องมีความกังวลอยู่มีเขาเรียกว่าเผื่อไว้อยู่แล้วแหละว่าต้องมีกลุ่มที่เห็นต่างกับเราใช่ไหมส่วนใหญ่เนี่ยอย่างถ้าเกิดประธานโทษเอาตรงๆเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวหัวอนุรักษ์นิยมและเป็นส่วนใหญ่คราวนี้การที่มามีตำแหน่งตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีอุปสรรคในการทำงานหรือเปล่าว่ามันมีตำแหน่งเหมือนค้ำคอเราอยู่เนี้ยการเคลื่อนไหวทางการเมืองกิจกรรมทางการเมืองที่ผ่านมาจะไม่เป็นอิสระหรือว่าเราจะถูกควบคุมตรวจสอบอยู่ตลอด
ผมเข้าใจนะเขาก็บอกว่าที่นี่ก็มีอาจารย์อุบลใช่ไหมคอยควบคุมดูแลกำกับอยู่นะครับ
ครับผม
ครับผมก็จะ คุยกับอาจารย์อุบลนะครับไม่ใช่อาจารย์อุบลบ้านสวนพีระมิดนะใช่ไหมครับผออ๋อผออุบล
ฮะ พอ ผู้อำนวยการผู้อำนวยการสำนักกิจการนิสิตที่กำลังควบคุมฮะ
อ๋อครับ ครับผมก็จะคุยนะครับคุยทำความเข้าใจรวมถึงคณาจารย์รวมถึงผู้บริหารมหาวิทยาลัยผมว่ารองรองอธิการบดีฝ่าย
ครับ ฮะ อืม
ฝ่ายนักศึกษาปัจจุบันเนี่ยก็คือรองบัญชาเนี่ยท่านเป็นคนที่ใจกว้างมากนะครับ
ครับ อืม
นะครับพอท่านเห็นผมได้รับตำแหน่งเสร็จนะครับท่านก็แสดงความยินดี
อืม
ทันทีเลยนะครับด้วยความ
อืม
ด้วยความจริงใจและจริงจังนะครับให้ผมดำรงตำแหน่งต่อไปดังนั้นผมว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะเปิดกว้างทางความคิด
ฮะ อืม
จะเป็นประชาธิปไตยและจะไม่ขัดขวางผมเพราะว่าผมก็ได้มาเป็นนิสิตที่นี่และเมื่ออาจารย์คนหนึ่งชื่ออาจารย์เปรมเนี่ยได้กล่าวว่าหน้าตาผมเนี่ยไม่เหมาะกับเป็นนิสิตจุฬาก็มี
อืม ครับ อาจารย์เปรุม
ก็มี
ฮะ
ก็มีคณะผู้บริหารของคณะนั้นนะครับออกมานะครับตั้งคณะกรรมการตรวจสอบอะไรต่ออะไรผมว่าจุฬาให้ความเป็นธรรมกับผมและจุฬาก็จะให้ความเป็นธรรมกับคนทุกคนนะครับ
อืม อืม
ผมหวังว่าผมจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ประชาคมจุฬาที่เป็นประชาธิปไตยที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบ้านเมืองของเราซึ่งตอนนี้เป็นไม้หลักปักขี้เลนเราต้องช่วยทำให้จุฬาต้องทำให้สังคมของเราดีขึ้นและวิสัยทัศน์ของผมไม่ใช่แค่เป็นเสาหลักของแผ่นดินแต่เราต้องเป็นเสาหลักของโลกให้ได้ด้วย
อืม ฮะ
อันนี้อาจจะดูยิ่งใหญ่ไปนะครับแต่ผมบอกไว้
อืม
รัชกาลที่หกตอนท่านตั้งมหาวิทยาลัย
ครับ
ตอนนั้นมหาวิทยาลัยนะครับคนคัดค้านเยอะมากเห็นว่าไม่พร้อมไม่จำเป็น
อืม
แต่ท่านบอกว่าไม่พร้อมแล้วเมื่อไหร่จะพร้อมตอนนี้บ้านเมืองเรา ก็จะบอกว่าไม่พร้อมเหรอถ้าไม่พร้อมก็คือไม่พร้อมถ้าเราพร้อมเราก็เดินหน้าไปด้วยกันนะครับสร้างสรรค์ประชาคมจุฬา ของพวกเราด้วยกันครับ
อืม ฮะก็คือว่าไม่มีความกังวลว่าการที่เรามีตำแหน่งในทางการตรงนี้จะทำให้จะทำให้เนติวิทย์ที่เคยเคลื่อนไหวมาอยู่ตลอดเนี่ยก็คือเป็นแบบเนติวิทย์ปกติเป็นนิสิตปกติเนี่ยจะมีความกระทบหรือมีปัญหาที่เกิดขึ้น
ผมนะครับ เคย ดำรงตำแหน่งหลายตำแหน่งมาแล้วนะครับถึงจะไม่เป็นทางการก็ดีนะครับและแม้กระทั่งครั้งนี้ผมมาเป็นแต่ว่าผมผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมาเปิดเผย
ฮะ ครับ ฮะ
นี่คือลักษณะของผม
อืม
ผมเห็นความอยุติธรรมการรังแกเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่ว่าจะเกิดที่จุฬาก็ดีหรือเกิดในสังคมก็ดี
ครับ
ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ ของพลเมืองไทยทุกคนที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม อืม
ทำให้สังคมของเราทำให้วิชาการของเราทำให้กิจกรรมของเราดีขึ้นผมถือว่าเป็นหน้าที่และผมก็ดำรงตรงนี้มาตลอด
อืม ฮะ
คนเกลียดผมก็ช่างไปผมทำแบบนี้หนึ่งปีเนี่ยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคนเกลียดผมไหมมีคนเกลียดผมเยอะแยะแหละ
อืม อืม
อาจจะมีคนรักผมน้อยเท่าอะไรนะผืนหนังช้างเท่าผืนเสื่อ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ผมไม่ถือประเด็นผมถือว่า ตอนนี้ถึงเวลาที่บ้านเมืองเราอยู่ในวิกฤต
อืม
เราต้องการคนที่เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงและผมคนหนึ่งผมพร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆด้วย
อืม
พร้อมที่อ่อนน้อมถ่อมตัวในการเรียนรู้งานต่างๆนะครับ
อืม อ่า อ่ะแล้วแล้วที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเนติวิทย์ก็คือก่อนที่จะขึ้นมาเป็นประธานสภาก็ยังเคยมาคลุกคลีอยู่พอสมควรใช่ไหมฮะสำหรับสภานิสิตในกลุ่มของเป็นที่ปีเป็นปีหนึ่งคราวนี้เนี่ยปัญหาที่เห็นแล้วเนี่ยอยากจะแก้มากที่สุดคืออะไรฮะในองค์กรที่อยากจะต้องต้องขับเคลื่อนรัฐนาวาต่อไปหนึ่งปีการศึกษานี้
สภานิสิตไม่มีวิสัยทัศน์
ฮะ
เวลาเราพูดถึงสภานิสิตเนี่ย ผมถามเพื่อนส่วนใหญ่บอกอบจหรือเปล่า
อืม
นี่ไง
เนี่ยอย่างสักครู่เมื่อกี้แชร์มาก็บอกว่าก็บอกว่าสภานิสิตคืออะไร
ใช่ไหมครับ
อ่า
นี่ไงคนไม่รู้
อืม
แล้วคนไม่รู้เพราะอะไรก็สภานิสิตเนี่ยแหละ
อ่า
ไม่มีความกระตือรือร้นใช่หรือเปล่า เวลาผ่านโครงการหลายๆครั้งนะครับคนเข้าประชุมไม่กี่คนเท่านั้นเองนะครับแล้วโหวตโหวตตามตามกันหมดเลย
อืม ฮะ อืม
ผมว่าแบบนี้เราทำหน้าที่ของ นิสิตของคนที่ดูแลงบประมาณนะครับค่าเทอมนิสิตมามันไม่เพียงพอและผมเป็นคนไม่กี่คนนะที่ผมพูดแย้งพูดแตกต่างอยู่แทบตลอด
อืม อืม อ่า
แล้วคนหลายคนแขวะผมทีหลังครับเยอะแยะไปหมดครับ แต่ผมไม่กังวลเพราะผมเชื่อว่าหลักการเราก็ต้องเป็นหลักการ
อืม อืม
และเราต้องทำยังไงก็ได้ทำให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีกับสังคมกับตัวนิสิตและกับสังคมโลกนี่ผมทำมาตลอดแล้วผมก็ไม่กังวลเลย
อืม อืม อ่า
ที่ผมจะทำแบบนี้ต่อไป
อ่ะมีนักข่าวไทย พี บี เอส เมื่อกี้ถามย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันคุณเนติวิทย์ว่าสิ่งแรกที่จะทำคือเรื่องอะไรฮะ
เรื่องการปฏิรูปการรับน้องแล้ว first date เนี่ย
รับ อืม first date ยังไงฮะอธิบายก่อน
ผมว่าเรา
first date ก็คือว่าเป็นกิจกรรมที่คือคนที่ติด admission กลางติดรับตรงเนี่ยเป็นวันแรกที่แต่ละคณะก็จะมารวมกันอ่ายังไงฮะ
สภานิสิตก็จะต้องไปรับฟังความคิดเห็นของพวกเขาเราอาจจะจัดงานนะครับในแนวทางการศึกษาด้วยผมว่าการศึกษาไทยมันเป็นปัญหามาก
อืม
มันเป็นปัญหามันสอนให้คนนะครับสยบยอมกับอำนาจไม่กล้าพูดความจริง
อืม
และการศึกษาไทยของเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยมอง มองโลกในในโลกแคบไปผมว่าจุฬาของเราตอนนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่แปรรูปกลายเป็นบริษัท ขายสินค้าผลิตสินค้าเยอะไปเราต้องมีจิตวิญญาณ
อืม อืม อืม
จิตวิญญาณของความเป็นจุฬาเหมือนที่เขาบอกว่าสำนักไหนหมายชูประเทศชาติสำนักนั้นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อ่ะ อ้าวมาเปลี่ยนเป็นจุฬาแล้วเหรอฮะ
ใช้ได้ครับ
<laughs> ใช้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช้ได้เหมือนกัน
เอ้าเมื่อกี้เหมือนเหมือนสำนวนใหม่ใช่ไหมฮะใส่ชื่อจุฬา
สำนวนใหม่ นะนั่นแหละ
โอเคอันอ่านะครับแล้วก็อีกอีกประเด็นหนึ่งนะครับแต่หลายคนก็มีคนมองถึงอย่างที่ผมพูดอะความกังวลที่ขึ้นมาแล้วมีคนถามอีกบอกว่า ได้คาดการวางแผนต่อไหมว่าพอเป็นจบปีการศึกษานี้จะเป็นต่อไหมหรือมีทิศทางในการขับเคลื่อนยังไงต่อฮะ
ผมต้องคอยดูนะครับว่าผมจะทำได้ไหมถ้าผมเนี่ยเป็นคนไร้ความสามารถจริงๆนะ
อืม อืมอืม
พิสูจน์มาหนึ่งปีผมก็ไม่หน้าด้านอยู่หรอก
อืม
มาเหมือนหลายๆคนเนี่ยก็หน้าด้านอยู่ก็มีเยอะแยะแต่ผมจะไม่หน้าด้านอยู่เพราะผมว่ามัน
ฮะ อืม
คุณเขาเลือกคุณมาแล้วคุณไม่ทำหน้าที่เนี่ย
เออ
นะครับแล้วคุณก็โทษใช่ไหมคุณก็โทษว่าเออสังคมไทยมันแย่จังเลย
อ่า อืม อ่า
ก็เพราะพวกคุณเนี่ยแหละคือส่วนหนึ่งของระบบคนที่เป็นสภานิสิตนักศึกษาทุกคนจะต้องสำเนียกไว้ผมเองรู้สึกผิดตลอดเวลานะครับตอนที่สภานิสิตของเราเนี่ยจะไม่ออกแถลงการณ์พรบคอมพิวเตอร์
อืม อ่า อืม เรื่องอะไรฮะ พรบคอมพิวเตอร์
ผมบอกเราต้องออกแสดง
ร่างพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ในตอนนั้น
ใช่เราต้องออกแสดงความคิดเห็น
อืม
เราได้รับเลือกมาสิทธิเสรีภาพของคนเราจะทำแบบนี้ได้ไงทำไมมันกดโกรธเยอะจังเลยครับเนี่ย
อืม คุณชัยชาญนะคุณชัยชาญ
อ๋อครับครับก็
คุณชัยชาญโกรธ
ผมนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับ
อืมก็คือว่าอย่างแรกเลยรับน้องแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรตามๆอีกอ่ะแล้วก็ที่ผ่านมาปีที่แล้วมีกระแสเรื่องของอะไรนะถวายบังคมอะไรนี้ยังจะทำไงฮะ
ถวายบังคมนะคุณต้องเปิดพื้นที่ครับให้คนที่เขามีพื้นที่ที่เขาไม่อยากถวายแบบหมอบคลาน
อ่า อ่ายังไงฮะเปิดพื้นที่เลย
นะครับแล้ว ก็เปิดพื้นที่ให้เขายืนเคารพก็ได้ ต้องไม่บังคับนะบางคณะมันบังคับ
อ่า อืม อ่า
นะครับ
อืม
มันไม่ใช่บอกว่าโอ้โหไม่บังคับหมดมันมีการบังคับกันอยู่โดยอ้อมๆอยู่นะครับมันต้องแก้ไขตรงนี้เราจะต้องลงลงไปดูแล
อืมอืม อ่า อ่า
นะครับ
รับน้องห้องเชียร์
ต้องต้องจัดการครับเรื่องพวกนี้ทั้งหมด
ไม่ได้เลย
ห้องเชียร์ผมไม่เห็นมีปัญหานะระบบระบบพวกนี้จะมีการรับน้องต่อไปผมไม่เป็นปัญหาแต่ต้องเคารพสิทธิ
อืม อืม
ของน้องด้วย นะครับแล้วน้องเองก็ต้องเคารพตัวเองด้วยไม่ใช่ไปให้รุ่นพี่เขาถูกกดไปไปให้เขากดขี่
นะ อืม อืมแล้ว
เนี่ยการศึกษาไทยมันเป็นแบบนี้
อ่า
จุฬาของเราก็เรียนแบบแบบนี้
แล้วนโยบายในแต่ละด้านครับอย่างเช่นอย่างสภานิสิตก็จะมีเครือข่ายความสัมพันธ์แต่ละมหาวิทยาลัยเงี้ยนโยบายของคุณเนติวิทย์หนึ่งปีนับจากนี้เนี่ยเราจะดำเนินการความสัมพันธ์ของแต่ละมหาวิทยาลัยให้เป็นองค์กรหนึ่งเดียวนี้อย่างไรบ้างนโยบายด้านอื่นๆนะ
อันนั้นเดี๋ยวค่อยคิด
ตอนนี้ยังไม่ได้คิด
นะครับ ตอนนี้ยังไม่อยากเอ่อยังไม่คิดเพราะว่าเดี๋ยวจะสอบพรุ่งนี้แล้ว
อ่าอวยพรในการสอบด้วยนะฮะแล้วก็ความกังวลเมื่อกี้มีคนถามมาความกังวลไม่กังวลเรื่องของตำแหน่งตำแหน่งที่จะทำให้การเคลื่อนไหวทางการเมืองของเรา
ตำแหน่งเนี่ย
จะเปลี่ยน
ตำแหน่งมันเป็นของปลอมนะแต่ว่าถ้าคนไปหลงหลงเข้าก็จะกลายเป็นคนหลงตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยประธานสภานิสิตผมแถลงไปในที่ประชุมนะ
อ่า อืม อืม
ประธานสภานิสิตจะต้องมีการออกแถลงการวิพากษ์วิจารณ์ตนเองด้วย
อืมวิพากษ์วิจารณ์หน่วยงานเราเอง
วิพากษ์ตนเองเลยออกแถลงการเลย
อ่า อ่าฮะ
วิประธานสภานิสิตต้องการวิพากษ์วิจารณ์นายเนติวิทย์ โชติภัทร์ไพศาลซึ่งเป็นประธานสภานิสิต
อืม
คุณต้องกล้าตรวจสอบตัวเองแล้วคนอื่นคุณต้องให้เขา
อ่า
reflect กลับมาว่าคุณแย่ยังไง
อ่า
คุณต้องมีกัลยาณมิตรตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเมืองของเราเนี่ยมันไม่ฟังกัน
อืม อืม
ผมจะพยายามพิสูจน์ให้ได้ว่าผมจะต้องรับฟังให้มากขึ้น
อ่า
ผมเนี่ยเป็นคนรับฟังคนอื่นเนี่ยผมก็พูดนะผมก็รับฟังคนอื่นบางทีก็น้อยไปนะครับดังนั้นต่อไปนี้ผมก็ต้องรับฟังให้มากขึ้น
อ่าฮะ อืม อ่า หนึ่งปีหลังจากนี้เราติดตามมาดูนะฮะว่าประธานสภานิสิตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ คุณเนติวิทย์ โชติภัทร์ไพศาลจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวต้องไปสอบต่อแล้วก็กินข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยนะฮะจะบ่ายโมงแล้ว
ครับหิวมากแล้วครับ
เราก็สอบพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหมฮะโอเคโชคดีนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
หนึ่งปีขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ
ขอให้ได้ทำงาน
ขอให้ทำงาน
และขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุน support นะครับในการทำงานมีอะไรเดินเข้ามาพูดคุยได้เลยผมไม่เป็นประธานสภาที่เอาแต่วันๆแต่งชุดราชปะแตนแล้วก็คอ
อ่า เออ
ลอยรับคอยรับผู้มีอำนาจหรือคนใหญ่คนโตในสังคมหรือว่าใครก็ตาม
หรือจะหรือจะไม่ทำเลยอันนี้
ผมทำ
อ่า
ผมทำถ้ามันเป็นประเพณีบางอย่างผมก็ทำแต่ว่า
อ่าอ่า
นั่นไม่ใช่สาระสำคัญ
อืมสาระสำคัญคือ
สาระสำคัญไม่ใช่อันนั้นสาระสำคัญคือ ผลประโยชน์ของนิสิตเราต้องปกป้องมากที่สุดและผลประโยชน์ของสังคมของประเทศชาติของโลกเราต้องช่วยกันดูแลครับ
อืม อืม อ่า อ่าชอบประโยคที่ว่าอะไรนะรัฐอะไรธรรมศาสตร์เป็นจุฬาอะไรนะอีกรอบนึงสิ
สำนักไหนหมายชูประเทศชาติสำนักนั้นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สำนักไหนใหม่ชูอ่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบคุณคุณเนติวิทย์ครับขอบคุณมากครับโอเคครับเดี๋ยวเราเจอใหม่นะครับไม่มีโอกาสสวัสดีครับ